สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพเจ้าแห่งหงส์สวรรค์ตอนที่ เก้าสิบ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตาม เพจผู้แปลยุทธภพแปลภาษา วี สอง ไว้ด้วยนะครับ เขาจะได้แปลมาให้เราดูกันเร็วๆนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ Read Manga เอฟ บี ครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปทั้งสองอย่างแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย ยังมีผู้หญิงบางคนที่ข้าต้องพานางออกไปจากที่นี่ก่อน ท่านรอข้าสักครู่นะ อ้าว ไม่เรียกข้าว่าป้าแล้วเหรอ เริ่มรู้สึกดีขึ้นมานิดๆแล้วนะเนี่ย นกของข้าจะพาพวกเจ้ากลับไปที่โชชูโจว ที่นั่นพวกเจ้าจะปลอดภัย ท่าน ท่านช่วยข้าไว้ทำไมซูเหนียน ข้าไม่ได้โกรธเกลียดเจ้าขนาดที่ว่าเห็นเจ้ากำลังลำบากแล้วจะปล่อยทิ้งได้ลงคอ ซี่หยู ข้ามาที่นี่เพื่อจัดการกับตระกูลอู่หยางจากนี้คงต้องลากับเจ้าแล้วล่ะ ข้าเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นให้ข้าไปช่วยท่านไหม ข้าพอรู้จักเส้นทางเกาะภายในนี้นะ ท่านไปคนเดียวมันอันตรายมากนะ ไม่เป็นไร เจ้าไม่ต้องห่วง ข้ายังมีพี่สาวคนนั้นอยู่ข้าง นางเก่งมาก เลยล่ะ แล้วนางก็ไม่ทำร้ายข้าแน่ ข้าขอโทษสำหรับที่ผ่านมาลาก่อน อ้าวอ้าว ถ้าไม่มีนกตัวนั้น อยู่แล้วก็ข้าว่าเจ้าเป็นรองข้าเยอะนะ ไม่กลัวข้าจะสูบพลังเจ้าหมดตัวหรอ พี่สาวเป้าหมายของท่านคือ สุสานของระดับพระเจ้าใช่ไหมล่ะ แกนกลางของแร่เหล็กดำหรือเปล่าที่ท่านต้องการ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหยวนเซียง มันถึงยังไม่ตายไง ท่านคงจะกะจะทรมานให้มันบอกที่ซ่อนแน่ๆ นี่พ่อรูปหล่อ ข้ามีข้อเสนอดีๆล่ะ ถ้าเจ้ายอมตามมาช่วยข้า หาสุสานนั่นข้าสัญญาจะไม่สูบพลังเจ้าอีกแน่นอน ถึงท่านไม่ขอข้าก็ต้องเข้าไปด้วยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเรื่องสมบัติข้างในเราคงต้องมาคุยกันอีกที เมื่อเข้าไปได้ซะก่อนนะ ข้าพอจะรู้จักปากทางเข้าของถ้ำแล้วล่ะ ตามข้ามา ตรงตามที่พวกนั้นบอกไว้จริงๆ เราถึงแล้วล่ะ ใช่แล้วทางนี้แหละ หยวนเซียงเคยบอกข้าไว้ ตามข้ามา ท่านคิดว่าพวกตระกูลอู่หยางเปิดสุสานนี้ไปหรือยัง พวกเขายังเปิดมันไม่ได้หรอก มันมีบททดสอบบางอย่างก่อน พวกเขาไม่สามารถทำได้ แล้วท่านกับข้าจะทำได้หรอ ก็คุ้มที่จะลอง โอ้โห โห ประตูใหญ่มาก ประตูนี้ถ้าไม่ใช่กุญแจของมันโดยตรง ก็ต้องผ่านการทดสอบก่อนซึ่งมันก็มีน้อยคนมากที่จะทำได้ แล้วบททดสอบที่ว่านั่นมันคืออะไรล่ะ พลังวิญญาณระดับพระเจ้าประตูนี้จะเปิดเมื่อมีพลังวิญญาณระดับเดียวกันกับผู้สร้างส่งไปถึงมัน มันไม่ได้จำกัดคน เราสองคนช่วยกันส่งพลังวิญญาณเข้าไปถ้าโชคดีมันมันก็อาจจะเปิดได้ให้เราได้ อืมก็อยากอยู่นะแต่ข้าว่าลองดูก็ไม่เสียหาย เจ้ากับข้าผสานพลังวิญญาณ กันแล้วส่งเข้าไปที่ประตูให้มันทดสอบเจ้าคิดว่าไงล่ะ หลังจากประตูเปิดข้าไม่ ข้าที่ไม่มีพลังวิญญาณสำรองไว้แบบท่านก็คงจะอ่อนแอลงไปมากหวังว่าท่านคงไม่ฉวยจังหวะนั้นสังหารข้าแล้วฮุบสมบัติไปคนเดียวด้วยนะ อุ๊ยข้าไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยในสายตาของเจ้าข้าเลวมากขนาดนั้นเลยเหรอ หมายความว่าสักวันต้องมีเวลานั้นอยู่ดีสินะ ข้าล้อเล่นน่ะเจ้าอย่ากังวลไปเลยตอนนี้ไม่ใช่เวลาฆ่าเจ้าหรอก ตอนนี้รีบมาเปิดประตูนี่กันก่อนดีกว่าโกยสมบัติแล้วจะรีบออกไปจากที่นี่ คนของตระกูลอู่หยางจะมาที่นี่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าปากถ้ำถูก ปิดพวกเราจะไม่มีทางออก เอาล่ะนะหวังว่า ท่านจะรักษาสัญญา คำพูด แล้วไม่ทำอะไรแปลกๆกับข้านะ ตอนที่เก้าสิบเอ็ด เอ๊ะ ฟึงเปิดออกมาแล้ว อะไรกันนี่มันจะง่ายไปหน่อยเหรอ สุสานของระดับจักรพรรดิจะมีการป้องกันแค่นี้จริงๆน่ะเหรอ แล้วตัวโลงศพเองก็ยังหาเจอง่ายๆด้วยเหมือนจะไม่ได้ยาก ไม่ได้อยากจะปกปิดสมบัติของตัวเขาเองเลยด้วยซ้ำนี่มันดาบนี่ทำมาจากแร่เหล็กดำนี่นา ดาบทั้งหมดในที่นี้ทำมาจากแร่เหล็กดำทั้งหมดเลย อย่าตื่นเต้นไปเลยนะของพวกนี้มันก็แค่ขยะสมบัติที่แท้จริงอยู่ในโลงศพต่างหากล่ะ จะเปิดโลงแล้วนะครับ อึ๊บ จิตวิญญาณแห่งมังกร ไหนล่ะสมบัติที่ท่านว่า ข้าเห็นแต่กระดูกผุกับหยกเก่าๆเจ้านี่น่า ตาไม่ถึงจริงๆนี่คือเกราะอ่อนไหมทองคำม่วงไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆนะ ตรานี่เป็นของจักรพรรดิคนก่อนไม่ผิดแน่มันบรรจุจิตวิญญาณของมังกรแห่ง โชคลาภเอาไว้ ของจักรพรรดิคนก่อนงั้นเหรอแสดงว่ามันอยู่มาตั้งแต่จักรวรรดิเฉียนหลงของโบราณแบบนี้มันมักจะมีความพิเศษซ่อนอยู่นะ สำหรับพระจักรพรรดิมันคือตราประทับ ความสำเร็จแห่งยุคของเขา ข้าว่ามันเหมือนของปลอมมากกว่าของจริง จะมาอยู่ที่นี่ได้ไง แต่มันก็ยังพอจะใช้ทำบางอย่างได้นะ ข้าจะเอาเกราะอ่อนนี่ส่วนเจ้า เอาตราหยกกับดาบทุกเล่มนี้ไปก็แล้วกันนะ เป็นไงบ้าง มันเหมาะกับข้ามากเลยใช่ไหมล่ะ อืม มันก็ดูดีมากเลยล่ะ ใส่แล้วท่านดูไม่ออกเลย แหละว่าเป็นคุณป้า ถ้าท่านใส่เกราะอ่อนนี้ อย่าว่าแต่ระดับจักรพรรดิเลยมหาจักรพรรดิระดับต้นๆ ก็คงจะฆ่าท่านไม่ได้แน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ข้าสามารถไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ เอาไว้เจอกันใหม่นะ หนุ่มน้อย ฮ่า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  ช้าลงหน่อยเจ้าหนู ทำลายหินบริเวณฐานโลงศพซะ ข้ารู้สึกว่าของดีจริงๆมันอยู่ตรงนั้น อะไรนะท่านหมายความว่า ยังมีสมบัติหลงเหลืออยู่ในที่แห่งนี้อีกเหรอ ตูม เจอแล้ว มันคือแหวนมหาเวทดูดวะดูดดาว <coughs> มันสามารถสร้างแรงดึงดูดมหาศาลรอบๆตัวผู้ใช้ขึ้นอยู่กับพลังปราณของคนใช้ด้วยนะ เร็วเข้าเจ้าหนู รีบเก็บดาบพวกนี้ไปให้หมด มันสามารถขายเป็นเงินได้เยอะเลยล่ะ รู้แล้วน่า ฟึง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  ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไปแล้ว เอาเข้ามาเลยเข้ามาเงินจ๋า ตอนที่เก้าสิบสอง สู้เหนียนเร็วๆเข้าทางนี้ทางนี้ ข้านึกว่าท่านไปไกลแล้วซะอีก หลังจากได้สมบัตินั้นไป ทำไมมารอข้าอยู่ปากถ้ำล่ะ ฮะ ส่งสมบัติทั้งหมดที่เจ้าได้มาจากสุสานนั่นให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นพวกเจ้าตายอยู่ที่นี่แน่ สูเนียน ท่านพ่อ นั่นมันนั่นแหละ ที่สังหารหลานของท่านทั้งสองคน เอลฉาน ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายอย่างทรมาน เหียน ไปเอาตัวมันมาให้ข้า ไอ้หมอนี่น่ะเหรอที่ฆ่านายน้อยของเรา ข้าจะเด็ดหัวมันทั้งคู่เอง สูเนียน อย่าคิดนะว่าวันนี้เจ้ากับผู้หญิงของเจ้าจะรอดไปได้นะ ข้าจะฆ่าเจ้าโดยมือของข้าให้ง่ายได้ สวยแล้วไง นั่นจดเขาของข้าเองพวกมันเป็นระดับสูงๆซะด้วย ข้าคนเดียวคงไม่ไหวหรอก ท่านว่าเราควรทำไงดีถึงจะรอดจากตรงนี้ไปได้ เอ๋ บินได้นี่หว่า ฟิวบินไปซะแล้ว สู้เหนียนจ๋าไว้ครั้งหน้า เราค่อยพบกันใหม่นะ ขอให้เจ้าโชคดี อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปล่ะ อาเจ เอ๋ หา ผู้หญิงคนนั้น ข้าไม่คิดว่านางจะมีสมบัติหายากค้างคาวเวหา นั่นเป็นสมบัติจากในสุสานงั้นเหรอ ใช่ใช่นางเอาไปจากสุสานที่จริงแล้วสมบัติทั้งหมดถูกนางเอาไปหมดแล้ว พวกท่านรีบตามนางไปเร็วๆ อย่ามาเสียเวลากับข้าเลย เฮ้อข้าไม่สนใจหรอกตอนนี้ยังไงนางก็ไปได้ไม่ไกล ข้าค่อยตามหานางหลังจากข้าปราซิลอย่างเจ้าก็ยังได้ ข้ารอเวลานี้มานานมากแล้ว เจ้าต้องตายอยู่ที่นี่เพื่อลูกชายของข้าทั้งสองคน เตรียมตัวไปลงนรกซะ เจ้าลูกชายของ ไปลงนรก ไปเจอลูกชายของข้าได้แล้ว ยา ฟึง เอ๊ะ เห็นพระเอก เกิดแสงมานะครับ เยี่ย มหาเวท ดูดดาวระดับหนึ่ง ข้าไม่อยากเจอลูกเจ้าหรอก แต่ข้าช่วยเจ้าไปเจอลูกได้นะ ค้อนเหล็กเทียนกัง ตุ้ม โดนทุบเข้าหัวเต็มๆเฮือ เลือดกระฉูดเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้ ต่อกันใหม่ ตอนที่ตอนใหม่อัพมานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกัน ก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ยุทธยุทธภพแปลภาษา วี สอง นะครับ แล้วก็อย่าไปลืมอย่าลืมไปกดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ Read Manga เอฟ บี นะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำหรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่มีตอนอัปเดตมาผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ และก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ